วันนอร์แนะหากประมวลกม.จริยธรรมบกพร่องก็ต้องแก้รัฐธรรมนูญรบยังไม่ประสานตั้งกก.ประชามติแก้รัฐธรรมนูญจ่อเพิ่มวันศุกร์ถกกฎหมาย วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่รัฐสภานายวันมูฮัมหมัดอันอันมันมูลมูลมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงประมวลกฎหมายจริยธรรมซึ่งถูกมองว่าไม่มีความเป็นสากลโดยเฉพาะหลังจากตัดสิทธิทางการเมืองของนางสาวพนิกาวานิชอดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคอนาถใหม่และโฆษกคณะก้าวหน้าตลอดชีวิตเนื่องจากฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงว่าหากเห็นว่าประมวลกฎหมายจริยธรรมมีความบกพร่องก็ต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะมาตราที่ว่าด้วยประมวลจริยธรรมซึ่งไม่ได้บังคับใช้กับผู้หนึ่งผู้ใด เมื่อถามว่าเห็นด้วยหรือไม่หากแก้แก้รัฐธรรมนูญให้การวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมเป็นหน้าที่ของรัฐสภาโดยไม่ต้องขึ้นตรงต่อศาลประธานสภากล่าวว่าไม่ว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้อย่างไรสภาก็ต้องปฏิบัติตามนั้น ขณะนี้ทางรัฐบาลยังไม่ได้ประสานมายังรัฐสภาเกี่ยวกับการตั้งคณะกรรมการศึกษาการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่หากรัฐบาลเห็นชอบการทำประชามติไปถึงขั้นตอนการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว ก็ต้องแจ้งมายังรัฐสภาอีกครั้งนายวันนอร์ กล่าว เมื่อถามถึงข้อกฎหมายที่พรรคก้าวไกลได้ยื่นเข้าสภามาแล้วสามารถเริ่มต้นพิจารณาได้เมื่อใดในวันมูฮัมหมัดนอกล่าวว่าระเบียบวาระการประชุมในสัปดาห์นี้จะเป็นไปตามที่เห็นชอบไว้แล้วทั้งนี้ในช่วงต้นเดือนตุลาคมจะเพิ่มวันประชุมสภาจากวันพุธและวันพฤหัสบดีถึงวันศุกร์เพื่อเพิ่มเวลาพิจารณากฎหมายซึ่งกำลังรอการพิจารณาอยู่หลายฉบับ